จะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ แม็กราชบุรีนะครับ ที่เป็น อุปกรณ์ไว้รีเซ็ต อุปกรณ์เครื่องชุมสายหรือ MSAN นะครับ อุปกรณ์ DSLAM อุปกรณ์กลางกำลังทุกชนิดนะครับ ที่มีกระแสตั้งแต่ 50 แอมป์ นะครับ 10 แอมป์ 20 แอมป์ 30 แอมป์นะครับ สูงสุดก็คือ 50 แอมป์ นะครับ ก็ตอนนี้เรา ทดสอบมาแล้วประมาณเกือบ 2 ปี นะครับ ก็ประสบความสำเร็จทนทานนะครับ ก็เราใช้ DTMF ในการเปิดปิดอุปกรณ์ หรือจะใช้ TOT 3G ก็ได้ แต่ที่ง่ายๆคือประหยัดต้นทุนก็คือใช้สัญญาณ DTMF นะครับตัวอย่างก็คือเรียกเข้าไป กดไปที่ เปิดยกหูโทรศัพท์ แล้วกดเลขหมาย 3 2 8 4 1 1 1 1 นะครับ พอเราเรียกปุ๊บ โทรศัพท์มันก็จะ มีสัญญาณ DTMF เรียกเข้าไป หรือเราจะดัดแปลงประยุกต์ใช้อะไรก็ได้นะครับ เปิดปิดประตูเขื่อนใหญ่ๆที่ใช้ไฟ 380 โวลต์ substation อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ หรือปฏิกรณ์ปรมาณูในโรงงานนิวเคลียร์ นี่ password เราใช้ 3 ตัว เราเปลี่ยนได้นะครับ แต่นี่ใช้โรงงาน สมมติว่าถ้าเราใช้ไฟฟ้าอยู่ เหมือนกับเราเปิดอุปกรณ์ทุกชนิดก็คือสั่ง 7 1 นี่จะเป็นปั๊มลม 71 ปั๊มลมนะครับ อ๋อ ก็คือปั๊มลมมันเต็มอยู่นะครับ ปั๊มลมเต็มอยู่ สมมติว่าถ้าเราเปิดปุ๊บ เราสั่งปั๊มลมให้มันปิดนะครับ เราก็สั่ง 91 นะครับ ปั๊มลมก็จะหยุด เราสั่งอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับ สปอตไลท์เราก็เกิด อยู่ที่ ตำแหน่ง 2 ก็คือเปิด 72 ก็จะดังหมดเลยพัดลมทีวีตู้เย็น เครื่องเสียง อุปกรณ์ไฟฟ้าพัดลมนีออนสปอตไลท์ อันนี้ก็1,000 วัตต์แล้วนะครับ ทนกระแสสูงมาก ดีเจก็ไม่ต้องไปเปิด วิทยุให้วุ่นวาย แล้วก็สั่งปิดอีกที 92 อุปกรณ์ก็จะปิด นะครับ นี่คือง่ายๆ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ 032842 ตอง 1 หรือ Facebook แม็กราชบุรีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ